ถ้าคุณมีอะไรปิดบังทำไมต้องรีบหนีนี่คือคำถามที่ดังกระหึ่มในแวดวงการเมืองเมื่อมีข่าวลือหนาหูว่านายกเตรียมยุบสภาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่การกระทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าการที่นายกรัฐมนตรีตัดสินใจยุบสภาเพื่อหนีการซักฟอกนั้นเป็นสิทธิที่สามารถทำได้ตามกฎหมายแต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจถูกเปิดโปงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การยุบสภาไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายครับแต่สิ่งที่น่าคิดกว่านั้นคือทำไมต้องรีบยุบมีอะไรที่ไม่อยากให้ประชาชนรู้หรือเปล่า นายรังสิมันต์กล่าว และนี่คือจุดที่น่าสนใจเพราะนายรังสิมันต์ไม่ได้มองแค่เรื่องกฎหมายแต่เขามองถึงความรู้สึกของประชาชนเพราะการยุบสภาในสถานการณ์เช่นนี้อาจถูกตีความได้ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่กลุ่มผลประโยชน์สีเทาต่างๆหรือที่เรียกกันติดปากว่าโจรอุ้มโจร แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นให้ถกเถียงกันบางคนอาจมองว่าการยุบสภาเป็นเพียงกลยุทธ์ ทางการเมืองที่ฝ่ายบริหารใช้เพื่อรักษาอำนาจแต่บางคนก็มองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อประชาชน นายรังสิมันต์ยังได้ยกคำพูดของนายชฎาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยที่เคยพูดว่าตั้งโจรมาปราบโจรมาตั้งคำถามว่าแล้วโจรจะอุ้มโจรอุ้มโจรอุ้มโจรมันจะไปจบที่ตรงไหนซึ่งเป็นการแสดงความกังวลว่าการเมืองไทยกำลังเดินไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้นายรังสิมันต์ยังกล่าวถึงกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพานอดีต รองผบ.ตำรวจ ที่ได้มายื่นหนังสือต่อกรรมาธิการมั่นคงโดยระบุว่าแม้แต่เบอร์หนึ่งในองค์กรตำรวจยังถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งลูกน้องสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายในองค์กรตำรวจที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน วันนี้มีการประชุมเรื่องการกลั่นแกล้งโดยผบ.ตำรวจและเรื่องการแต่งตั้งตำรวจที่เกี่ยวข้องกับทุจริตซึ่งอาจโยงไปถึงกลุ่มทุนสีเทาและนายกรัฐมนตรีนายรังสิมันต์กล่าวถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่กล้ามาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วจะให้ประชาชนคิดอย่างไร นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่อไปว่า หากไม่กล้าเผชิญหน้าและชี้แจงข้อกล่าวหาองค์กรตำรวจก็จะยิ่งเสียหายมากขึ้นและเรียกร้องให้ตำรวจทั่วประเทศตั้งคำถามถึงผู้บังคับบัญชาว่าใครกันแน่ที่กำลังทำให้องค์กรตำรวจเสื่อมเสีย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแต่อยู่ที่ระบบที่เอื้อให้ตำรวจไม่ดีขึ้นสู่อำนาจซึ่งต้องได้รับการปฏิรูปอย่างจริงจัง นายรังสิมันต์ยังกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อ้างว่าองค์กรตำรวจเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดว่าเขายังไม่เชื่อใจใคร 100% และต้องตรวจสอบข้อมูลจากทุกฝ่ายแต่เขาก็เชื่อว่ามีตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาหลายคนที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ถูกต้องและเชื่อว่าตำรวจดีๆยังมีอยู่ พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์คือตัวอย่างของตำรวจน้ำดี นายรังสิมันต์กล่าวแต่ระบบในปัจจุบันเอื้อให้ตำรวจไม่ดีขึ้นสู่อำนาจซึ่งต้องได้รับการแก้ไข ท้ายที่สุดนายรังสิมันต์แสดงความไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกุล จะสามารถแก้ไขปัญหาในองค์กรตำรวจได้และหวังว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าวาระการปฏิรูปตำรวจจะเป็นวาระที่สำคัญ คำถามทิ้งท้าย คุณคิดว่าการยุบสภาในสถานการณ์เช่นนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ และคุณเห็นด้วยกับนายรังสิมันต์หรือไม่ว่าการปฏิรูปตำรวจเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำ